ตรงนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะ
อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์รู้จักไหมอินเวอร์เตอร์ห่วยมาสร้างเอาใกล้เนี่ย
ได้ยัง
ครับผมวันนี้มาดูครับผมช้างมาว่าทำงาน
ขอภาษาเขมรนะคำหน่อยวันนี้จะพามาดูเกียร์
ดึงขึ้นมา ทุกคนคือว่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนคือว่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ทำการดึงออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนดู
แยกเครื่องเกียร์แล้วครับ
เนี่ยเราทำการถอดชุด
ดีแล้วมือจับแน่น ไม่งั้น
เนี่ยเกียร์เดี๋ยวเราจะให้ช่างกำลังถอดท่อนะเพื่อจะเปลี่ยนท่อใหม่เพื่อจะเอาเกียร์ชุดใหม่มาใส่นะผมทุกคนนี่รถลูกค้านี่เกียร์ใหม่อยู่นู่นนะครับ เปลี่ยนให้ช่างดูให้เนี่ยช่างโอมแบงค์จอนโซดาก็สามารถกดไลค์กดติดตามได้นะครับผม
ขวขากพี่น้อง
โอกาสโอกาส
คุณหัวเขาแตกแต่กวนตีนไหลศพ พี่โจก็แวนอีพ่อห้างได้บอกไอ้ที่ไอ้ส่งเงินมาให้ อีพ่อเนี่ยอีพ่อถึงสี่แหวนมาใส่รถ เดี๋ยวพี่แจกกัน แก๊สใหม่
อันนี้จะเป็นมอเตอร์เขาเรียกมอเตอร์อะไรนะมอเตอร์ไฟฟ้าที่ เลี้ยงพวกระบบหล่อเย็นของไฮบริดอยู่ด้านหน้ารถนะครับอยู่บนข้างบนเกียร์นะครับตัวนี้จะเป็นมอเตอร์เลี้ยงทำความสะอาดเขาเรียกว่าอุณหภูมิแผงรังผึ้งไฮบริดนี่จะใช้ตัวนี้เพื่อคุมอุณหภูมิแผงรังผึ้งไฮบริดนะ
ตรงนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะ
อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์รู้จักไหมอินเวอร์เตอร์ห่วยมาสร้างเอาใกล้เนี่ย กล้องโอ้ยหมดเลยไล่ตาวดิ
ได้ยัง
ช้าๆดิเนิบๆเนิบ
ได้ยัง นี่ครับวงเกียร์เดี๋ยวเราจะทำการรื้อนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเรากันด้วยครับเดี๋ยวไปดูตอนที่เรารื้อกันเลยนะครับผม
นี่ก็
ไป
เฮ้ยหน้าใครวะโอมากเลยวะ
นี่คือประธานนั่งดู
กลับได้แล้วเดี๋ยวบอก
น้ำเหรอ
เอาเนี่ยเอาส่งแล้ว
ได้ยัง
ครับผมวันนี้มาดูครับผมช้างมาว่าทำงาน
ขอภาษาเขมรนะคำหน่อยวันนี้จะพามาดูเกียร์
ดึงขึ้นมา ทุกคนคือว่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนคือว่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ทำการดึงออกมาเสร็จเรียบร้อย แล้วนะครับผมทุกคนดู
แยกเครื่องเกียร์แล้วครับ
เนี่ยเราทำการถอดชุ
เกียร์
ดอะไรวะชุดเกียร์ออกมาแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าชุดไฟวินนะครับไฟวินไฮบริดใช่ปะ นี่จะเป็นชุดของมันเราก็ไม่ยุ่งของเขานะแผ่นค้านะครับเราไม่ยุ่งกับของเขานะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเกียร์อย่างเดียวนะครับผมทุกคนนี่ดูนี่จะเป็นทีมงานช่างนะครับที่เรา
ที่กระติก
ได้ไว้วางใจนะครับนะเชื่อใจเนี่ยทุกคนดู
ไม่ไว้ใจ
เฮ้ย เตะกล้องเหรอฮะเตะกล้องใช่เปล่า
ดีแล้วมือจับแน่น อย่างนั้น
เนี่ยเกียร์เดี๋ยวเราจะให้ช่างกำลังถอดท่อนะเพื่อจะเปลี่ยนท่อใหม่เพื่อจะเอาเกียร์ชุดใหม่มาใส่นะผมทุกคนนี่รถลูกค้านี่เกียร์ใหม่อยู่นู่นนะครับ
เกียร์ไหนก็ลอย
เกียร์ใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำการประกอบกันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามพวกเรากันด้วยนะครับผม
พี่ท่อไปเลย นี่
อันนี้ก็จะเป็นทีมงานของพวกเรากันนะครับทีมงานช่วยกันรื้อประกอบเกียร์นะครับ
ล้างเปล่า ไม่ล้างหรอกมันมีน้ำมัน
ชุดเกียร์ผ่า302 AR เครื่องไฮบริดนะครับผมเกียร์ลูกใหม่เปลี่ยนเกียร์ใหม่นะผมทุกคนเกียร์ก็มาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยครับเราทำการเปลี่ยนใหม่นะผมทุกคน
มีอะไรที่ไม่มีบ้าง
เดี๋ยวเราจะดูตากล้องเรานะครับผมนี่
เรารู้แต่พวกรวมแต่
ตากล้องนะครับ
ในสายเก่า
เดี๋ยวใส่กาวเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนให้ช่างดูให้เนี่ยช่างโอมแบงค์จองโซดาก็สามารถกดไลค์กดติดตามได้นะครับผม
ขวขากพี่น้อง
โอกาส
คุณห่วงเขาแตก
ได้
ให้เทไปทำทาล่างหน่อยแล้ว
ไม่ใช่ใจเย็นได้ยัง
ได้แล้ว
1 2 3ทุกคนตอนนี้เรายกเกียร์เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาเครื่องมาล้างครับล้างทำความสะอาดแล้วก็เรายกขึ้นเราจะได้รู้ว่าไม่มีรั่วซึมว่าตรงไหนน้ำมันที่เยิ้มออกมันก็จะหลุดหายไปหมดเลยกับการที่เราล้างทำความสะอาดไปด้วยเลยครับผมทุกคนนี่เราก็ล้างทำความสะอาดนะครับผม เห็นปะ ครับสวยๆงามๆเลยครับผม นี่ครับทำความสะอาดอย่างดีครับผม เราดูแลใส่ใจลูกค้าทุกขั้นตอนนะครับผมเพื่อลูกค้า จะได้เห็นการทำงานของเรากระบวนการทำงานเราแบบว่ามีระเบียบวินัยตามขั้นตอนมากเลยมาตรฐานเลยครับผมทุกคนนี่
โอ้ตกน้ำ น้ำสวยเลย
เฮ้ยอย่าไปใกล้มากเดี๋ยวน้ำยามันกระเด็นใส่เลน
นี่ ครับ
เลนมันดูแลยาก
คนล้างหน้าตาเหมือน ดาราฮอลลีวูด ดูหน้าก็รู้แล้ว24เองหน้าแก่กว่าพ่อผมอีก
นี่ เราจะพ่นน้ำด้วยเครื่องพ่นน้ำแรงดันสูงมากนะผมทุกคนดูดิ นี่เราเครื่องนี้ความดันสูงมากเราก็ฉีดแบบว่าเราก็จะได้หลุดสิ่งสกปรกคราบสกปรกอะไรหลุดออกหมดเลยครับนี่เครื่องพ่นน้ำระดับแรงดันสูงเพื่อจะพ่นให้กับลูกค้าโดยให้สะอาดลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าสีจะลอกเลิกอะไรไม่ลอกแน่นอนครับผมนี่เราดูแลอย่างดีเพื่อลูกค้าที่น่ารักของพวกเรานี่เองครับผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์ติดตามพวกเรากันด้วยครับบ๊ายบาย ตอนนี้ผมได้ทำการใส่เกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอาเกียร์ใส่เสร็จแล้วเพราะว่าเราได้ทำล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงอะไรเราก็เปลี่ยนเสร็จแล้วใช่ปะโอเคซีลเกียร์อะไรเราก็เปลี่ยนหมดแล้วนะครับแล้วก็เราเตรียมจะยกขึ้นแล้วนะครับ ทุกคนนี่เราเช็คสายไฟเสร็จเรียบร้อยเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเอาขึ้นแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวผมอัปเดตให้ทุกคนดูว่าทำการเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาขึ้น แล้วก็แพเราได้ทำการล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าไปด้วยเลยนะครับผมนี่ ของ ALPHARD 30นะครับ hybrid นะครับผมทุกคนเครื่อง 2 AR นะครับผมนี่โอเค เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นแล้วครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเรากันด้วยครับผม
Stop ตรงไหน stop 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 เอาที่จบนี่มากล้าบอกว่ากูอ่ะ กูไปกวนตีนไหนศพ พี่โจก็แวะที่พ่อห้างได้บอกไอ้ที่ไอ้ส่งเงินมาให้ อีพ่อเนี่ยอีพ่อสิไปซื้อแหวนมาใส่รถ เดี๋ยวมีกุญแจกัน ตาติดอย่าง รถห่าง ห่างแล้ว
ที่ซื้อรถคอกมากเลย รถเอง
รถขอบ รถอยู่ของม่วง
ทุกคนคือว่าตอนนี้เราได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการติดเครื่องเพื่อเช็คนะครับว่า
วางกุญแจก่อน
น้ำยาหม้อน้ำเราเติมเสร็จแล้วแล้วก็น้ำมันเกียร์เราก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เดี๋ยวเราจะทำการเช็คก่อน แล้วก็เราค่อยประกอบอีกรอบหนึ่งนะครับทำการเช็ครั่วนะครับ
วางกุญแจ ติดเครื่อง
ฟ้องกุญแจ
เครื่องติดเครื่องเสร็จแล้ว
ตอนนี้เราทำการติดเครื่องแล้วนะครับผมได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ทีมช่างนะครับเหงื่อแตกเหงื่อแตนกันเลยทีเดียวนะครับผม
ร้อนมันไม่มีแอร์
ใส่เกียร์ดู แต่ยังไงร้อนไม่นี่เลย
นี่ก็ทีมช่างทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แล้วเราจะทำการเช็คนะครับ ALPHARD 30 hybrid นะครับผมทุกคนทำการเปลี่ยนเกียร์ลูกหนึ่งนะครับเปลี่ยนเกียร์ใหม่ลูกหนึ่งครับเกียร์เราก็มาจากญี่ปุ่นโดยตรงกันเลยทีเดียวนะครับผมทุกคนพ่อแม่พี่น้อง ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรากำลัง run-in เครื่องดูนะครับเพราะว่าไฮบริดต้องเหยียบคันเร่งค้างไว้ครับเพราะว่าเครื่องจะได้ไม่ดับถ้าเราไม่เหยียบเครื่องก็จะทำการดับนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วยนะครับผมทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกันนะครับ งั้นก็ผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะทำการลบโค้ดนะครับ จะเคลียร์โค้ดออกให้หมดนะ เพราะว่ามีที่มีโค้ดเก่าอะไรเราก็จะทำการ ลบออกให้หมดเลยครับทุกคนนี่โค้ดยังไม่ครึ่งเรากำลัง อันนี้โค้ดอยู่เคลียร์โค้ดออกให้หมดเลย
เมฆเมฆอย่างเดียวเลย เอาเข้า
ดู
ECU
ก่อนดู
เดี๋ยวเราก็จะทำการลบโค้ดให้ลูกค้าใหม่หมดเลยนะ เพราะว่าเราได้ทำการถอดสายไฟอะไรหรือประกอบใหม่หมดเลยนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเราจะเคลียร์โค้ดใหม่หมด
อันนี้เราเทนเซอร์เกียร์เราไม่ได้เปลี่ยนนะ
ไม่เราไม่ได้เปลี่ยน
ใช้เทนเซอร์เดิมเหรอ
เซนเซอร์ มันตัวเดียวกันอยู่แล้ว โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ
มันรออยู่
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วยนะครับผมทุก
นี่ไง
ขึ้นมาอะไรเนี่ย
คน เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์โค้ดใหม่นะครับ
ถ่ายรูปไว้หน่อย เดี๋ยวจะให้จะถ่ายรูปไว้หน่อย ทุกคนแล้ว
โอเคทุกคนผมลาไปก่อนครับผม